ความสามารถในการเรียนรู้หมอนี่ยอดเยี่ยมมาก เพียงแต่ตอนนี้เขาไม่เข้าใจอะไรเลย จะทำได้ไหมนะ อยู่ๆไม่ชอบฉันแล้วใช่ไหมเพราะงั้นก็เลยไม่ยอม อยู่ๆฉันเสียใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยไปเรียนรู้นิสัย พอไม่ได้ดั่งใจก็ร้องไห้มาตั้งแต่ตอนไหนกันเนี่ย เจ้าบ้องหยุดดูหนังสือได้แล้ว มาดูฉันแทนเป็นไง เมื่อกี้นายต้องการไม่ใช่เหรอ ยังต้องการอยู่ไหม หมอนี่ไม่ได้เอ๋ออยู่หรือไง ทำไมได้ช่ำชองเรื่องแบบนี้ขนาดนี้นะ หรือความสามารถในการเรียนรู้ยอดเยี่ยมขนาดนี้เลย แค่ดูหนังสือเล่มนั้นก็สามารถทำได้แล้ว นายอ่อนโยนหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะตายเอาได้ ร่างกายเราสองคนต่างกันมาก ร่างกายคงพังพอดี ถือว่าฉันชอบนายมากอยู่ๆ นายทำให้ฉันรู้สึกอ่อนโยนมากเลย อยากให้อยู่ๆอยู่กับฉันตลอดไปจัง อยู่ๆ ฉันชอบนาย อยู่ๆ หวานจัง ระดับความรู้สึกดีของบุคคลขนาดนี้บวกสิบ ระดับความรู้สึกดีขนาดนี้บวกสิบ ระดับความรู้สึกดีบุคคลขนาดนี้บวกสิบ ระดับความรู้สึกดีของบุคคลเป้าหมายขนาดนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าเหอ ให้ระดับความรู้สึก ดีใจกว่าตัวร้ายผู้ยิ่งใหญ่ในสองโลกก่อนหน้านี้สิ จู่ๆคิดเก็บเกี่ยว กับระดับความรู้สึกดีแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ภารกิจในโลกนี้จะง่ายเกินไปหรือเปล่า อยู่ๆฉันชอบนาย อยากอยู่กับนายตลอดไปจัง พอได้สิ ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยแต่ว่าดีมากเลย เซียวหมีหูบอกว่าร่างกายของแวมไพร์แข็งแรงมาก แม้ได้รับบาดเจ็บมาอย่างหนัก แต่บาดแผลสามารถหายสนิทได้ในหนึ่งสัปดาห์ เพราะงั้นเขาคงสามารถฟื้นกลับมาเหมือนเมื่อก่อนได้ในอีกไม่ช้าสินะ เจ้าเอ๋อ พอนายหายดีแล้ว นายจะยังชอบฉันเหมือนตอนนี้อยู่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว ฉันชอบอยู่ๆที่สุดเลย ฉันอยากอยู่กับอยู่ๆตลอดไป ไม่มีวันพรากจากกัน อืม ปวดหัวจังนี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครกัน ที่นี่จะปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ออกไปก่อนดีกว่า แปลกจังที่นี่คือที่ไหนกัน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง ไม่ใช่ว่าฉันกำลังต่อสู้กับ หูซือเทอร์อยู่เหรอ ดูเหมือนฉันจะได้รับบาดเจ็บหนักตอนที่ต่อสู้กับหูซือเทอร์ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากได้รับบาดเจ็บฉัน เล็บของฉันเหรอ ผมของฉัน มนุษย์สมควรตายคิดไม่ถึงจะกล้าตัดเล็บกับผมของฉัน ฉันจะแก้แค้นมัน แก้แค้นมันอย่างโหดร้าย